สวัสดีครับพบกับผม fenrirwolfen กับ Silent Hill Homecoming กันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการ รักษาวิลเลอร์แล้วเอลก็หายไปจากเรานะครับ เราก็จะทำการตามหา JOSH กันต่อไป และหลังจากที่ผมได้พบห้องนี้แล้ว ผมก็คิดว่ากูคงได้เจอบอสแน่ ๆ เลยตอนนี้ นะครับ เพราะฉะนั้น reload everything and shit กูมีไรเฟิลแล้วนะเว้ย เอาสิ ปืนพก มา กูได้ยินเสียง มันเป็นห้องกลมๆ และมีประตูไปห้องใหญ่ๆอยู่ตรงนู้น นี่คืออะไร It's a prescription pad from Dr. Fitch. He must have stood here during the last ritual. เป็น เอกสารจ่ายยาของ Dr. Fitch เขาน่าจะยืนที่ตรงนี้ตอนพิธีกรรมสุดท้าย นี่คือตำแหน่งของ Dr. Fitch แล้วก็มี ตำแหน่งให้ยืนอีก3จุด ตรงนั้นเป็นภูเขาและลม ตรงนี้เป็นโลงศพ และตรงนี้เป็นภูเขา เหรอ ไม่รู้ทำไมสัญลักษณ์มันดูอียิปต์จังเลยวะ มันดูคุ้นๆนะ นี่คืออะไร <gasps> โอ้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  fuck fuck what กูขอคำใบ้มากกว่านี้ก่อนได้ปะ นี่ไง It's a tablet. It appears to be a strange <laughs> อ่านไม่ออก <laughs> ขอบคุณ It's huge. I can feel the heat. มีความร้อนมาจากฝั่งโน้น และมีล็อกแปลกๆอยู่ นี่คือประตูทางเข้าเก่า ของเรา อะไรเนี่ย Unlock. This looks like another place the dagger can be used. Use this dagger and the keyblade. รู้สึก แล้วมันก็จะทำการ translate เป็น English ให้เรานะครับ <laughs> เยโด ระบบเจ๋งกว่า Google Translate อีกอะ มา translate ให้หน่อยไหม ฮ่ามันมีเอฟเฟกต์ translate ให้ด้วย With our God, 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 everything's about your God. Thank you. Translate มา เป็นระบบที่ดีจริงๆเลยนะครับ มึงสร้างมาไว้ทำไมเนี่ย ไม่เข้าใจเลย จริงๆ มึงให้กูอ่านอังกฤษตั้งแต่แรกก็โอเคแล้วปะวะ ฮะ ฮะ เฮ้ยทำไมมีเสียง ในวงกลมมันมี3ไม่ใช่เหรอ เอาละครับ ในที่สุดมันก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมานั่งแปลและนั่งแก้ปริศนากันแล้วนะครับ พวกเราครอบครัวเชฟเฟิร์ดได้รับคำสั่งให้ปกป้อง เอ้ย ให้ทำให้การปกป้องและความร่ำรวยของหมู่บ้านนี้สืบคงต่อไป เอ้ย ของที่นี่สืบคงต่อไป Do enter into this holy contract with our God, accept our duties as master of arms, and willingly consign our child into the water in God's name. ครอบครัวเชฟเฟิร์ดได้รับหน้าที่ให้เป็นผู้คุมทางด้านอาวุธ และเป็นผู้ปกป้องสถานที่แห่งนี้ ครอบครัวเชฟเฟิร์ดอยู่ในเรื่องของอาวุธนะครับ พวกเราครอบครัวฟิช เรารับหน้าที่เป็นผู้ทำพิธี และจะทำการฆ่าเด็กโดยใช้มีด โดยการเชือดนั่นแหละ เชือดโดยใช้มีด ส่วนของครอบครัวเชฟเฟิร์ดเป็นกดให้จมน้ำตายนะครับ ครอบครัวฮอลโลเวย์ เราจะถือเป็นผู้บันทึกประวัติศาสตร์ และจะใช้การแขวนคอ โดยการฆ่าเด็ก พวกเราครอบครัวบาร์ตเลตจะเป็นผู้ประหาร เอ้ยไม่ใช่ เป็นผู้บังคับใช้กฎหมายและจะทำการฝังเด็ก ในการฆ่าเด็ก เยี่ยม กูจำได้ไหม ไม่ได้นะครับ ลองดิ ที่แน่ๆ ครอบครัวฟิช ดูจากรูปแล้ว บางทีกูก็อยากเข้าใจรูปให้มากกว่านี้นะครับ ข้างนอกน่าจะเป็นหน้าที่ ส่วนข้างในน่าจะเป็นวิธีการตายนะครับ ด็อกเตอร์ฟิช ต้องใช้มีด มีดมันคือรูปไหน รูปไหนวะ กูขออนุญาตอ่านไกด์นิดนึงนะครับ From left to right, the tablet lists the fate of the children. The inner ring needs to showcase. Stick figure is on the lower right. Stick figure. Mountain symbol. Symbol air wind. อ้าว ถูกเว้ย ทำไมวะ ลมแทน Holloway ส่วน ภูเขาแทน Bartlett และ Fish แทน รูปคน ฮะ มันสื่อยังไงวะ บอกกูหน่อยดิ ช่างแม่ง ข้างนอกต้องกด8ทีนะครับ โอเค 1 มันนานมาก 2 3 อันไหนคือรูปแขวนคอ อันไหนคือรูปมีดวะ 4 5 จริงๆนะ ใครเป็นผู้สร้าง ไอ้กลไกทั้งหลายแหล่เนี่ย มึงสามารถทำสัญญากับพระเจ้าได้ แต่มึง เอาเทคโนโลยีนี้ไปช่วยกันฆ่า monster ที่มันอยู่ในเมืองดีกว่าปะ 6 7 เอออ้าว กูนับช้าไป โอเค ไฟดับ มีเงาของ alex อย่าบอกกูนะว่ากูจะจบเกมแล้วเนี่ย กูเพิ่งช่วยวิลเลอร์ไปเองไม่ใช่เหรอ โอ้เยี่ยม ตรงประตูมีสัญลักษณ์อยู่ด้วย กูเพิ่งเห็น อ่ะมา อ้าว เฮ้ย เอ๋ เอ๋ หนาหนี มันเหลือแต่ครอบครัว alex หรือเปล่าวะ อ่ะมา เออ ใช่ จริงๆด้วย หล่นน้ำ แล้วก็พวกเราเป็นผู้คุมอาวุธ อันไหนคืออาวุธ Outer circle rotate clockwise 3 times clockwise 1 2 3อันนี้เหรอ มันดูเหมือนอาวุธยังไง อธิบายให้กูฟังหน่อยดิ แม่งสัญลักษณ์ของพวกมึง มึงควรจะไปเรียนดีไซน์กราฟิกกันใหม่นะครับ ไอ้พวกนี้ นะที่นี่คือ ห้องบอส ที่มันดูอลังการเกินกว่าจะเป็นบอสธรรมดานะครับ ไหนมาดูกันสิ เฮีย บอสสุดท้ายเหรอ ชิบหายแล้ว คืนนี้กูยังไม่ได้เตรียมใจเลย ชื่อบ้านครอบครัวฟิช เนี่ยจะเป็นสถานที่ที่เธอ เอ้ยพ่อฟิชเอาสกาเลตมาฝัง โอ้ shit ห้องบอสสุดท้ายมากอะ ครอบครัวบัตเลต โอเค เนื้อเรื่องมันเฉลยมาหมดแล้ว ฮะ แล้ว JOSH อยู่ไหนอะ แดเนียล โทมัส รีเบคก้า alex แล้ว JOSH อะ เฮ้ ให้กู save อีกรอบก่อนได้ไหม ได้ไหม เอ้า นี่มันกลับมาห้องนอนนี่หว่า เออว่ะ จริงด้วย อ่ะภาพกระตุก ภาพกระตุก
What's the matter?
มีอะไร
Get dressed.
แต่งตัวซะ ออกมาพายเรือ ซับดีเลย์นะครับ
What are you doing here, Alex? That freak if he finds out.
เราเป็นเรื่องแน่ถ้าเกิดพ่อเจอเรา
Give that to me. Someone will see us.
เอามาให้ฉันนะ
No!
เดี๋ยวมีคนเห็น ไม่
It's okay.
เอามาเถอะ น่า
I'm not gonna let anything happen to you.
กูจะไม่ปล่อยให้เป็นมึงอะเป็นอะไรหรอก แล้วมึงออกมาพายเรือกันทำไม
Alex, what's going on?
มันเกิดอะไรขึ้น
What's the matter? You scared?
เป็นไรกลัว
Oh no, I'm cool. It's just
ไม่ได้กลัว
Dad never lets us out on the lake.
แต่พ่อไม่อยากให้เราออกมา ที่
Not you, anyway.
ทะเลสาบ
Dad thinks you're a little baby who can't do anything on his own.
มันไม่ใช่ มึง พ่อคิดว่ามึงเป็นเด็กเบบีที่ทำอะไรเองไม่ได้
Yeah? Why'd he give me this?
อะ
What is that?
แต่เขาให้นี่ฉันมา นั่นอะไร
He Told me not to show you, so I guess that makes me cooler.
พ่อไม่บอก พ่
Let me see it.
อบอกว่าไม่นายดู
No!
เอามาให้กู
Piece of crap.
เอามาให้กูดู
It's not.
<laughs>
It's worth more than $1 million.
เฮ้ย
That's why Dad gave it to me.
มันมีค่า มากกว่าล้านหนึ่งนะเอามา
Give that back! Give that back!
เอาคืนมา
Come on!
Come on เฮ้ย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 
Gosh, my God.
My God
Josh!
Josh
Josh!
Josh Josh ตายแล้วเหรอ
Do you know what you've done?
มึงรู้ไหมว่ามึงทำอะไร
It was an accident.
มันเป็น อุบัติเหตุ
This is not the way it's supposed to be.
มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้
I chose you.
กูเลือกมึง
Now you've ruined it for all of us.
Oh.
คราวนี้กลายเป็นว่าทุกอย่างพังหมด
He's okay. He's right? He's like...
เขาโอเคหรือเปล่า เขาโอเคใช่ไหม
No.
อ่ะซับ delay ซับ delay
No.
ไม่
I can save him.
ผมช่วยเขาได้
I can save him. I can save him.
ผมช่วยชีวิตเขาได้ อ้าว สรุปว่าจอชตายไปแล้ว เหรอ alex เป็นคนฆ่าจอชงั้นเหรอ ไม่ โอเค เนื้อเรื่องมันพลิกอีกแล้ว ว้าวคุกกี้ เอ้ย โดนัทมาเสิร์ฟแล้ว Come on Oh my fucking god I'm gonna die I'm going to die I am seriously fucked This is not good โอเค ที่พ่อ alex พูดเมื่อกี้คือ พ่อ alex เลือก alex ที่จะเป็นคนถูกฆ่า แต่กลายเป็นว่าเราเป็นคนทำให้จอชจมน้ำตาย ทำให้พิธีผิดพลาด งั้นหรือ เฮีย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  ไม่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  Oh my god Fuck no this is not good ไม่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  ไม่ panic แล้ว panic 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 โอ้ shit shit บอสสุดท้ายจริงๆด้วย กูมี health drink อยู่4ขวด กับเบนโตอีก5กล่อง โอ้ยเหี้ย Come on come on พยักหน้าให้กูอย่างนั้นแหละ ฮึด เอา พยักหน้าให้กูพยักหน้าให้กู ไม่ ยิงท้องมึง โอ้ย panic panic เฮ้ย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  อ้าวอ้าวอ้าวโอ้ rock and roll. Holy shit, your stomach is too big to What the fuck, man? No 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 no. เอ้ยเอ้ยจะ อืม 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 I give you this. Reload, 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 reload that shit, reload. Oh, I know this is not good. Oh yeah, this is good. I aim at your stomach. Oh no no no. อย่างงี้ไม่ดี โอ้มึง โอเค อาวุธกูหมดแล้ว เติมเลือดกัน จำจีมะเขือเปราะนี่คืออาวุธที่กูจะใช้มา เฮ้ย โอ้ยเต็มเต็มเลยกู เฮ้ย เอ้ย สัตว์เอ้ย you're going to die. Come on. อ่ะพ่นพ่น จ้า Hello, take this.
That was easy. <gasps> Josh! What the fuck is going on? Josh!
I'm sorry, Josh.
ฉันขอโทษ Josh. ฮะ แต่กูก็ไม่ให้แหวนมึงอยู่ดี
Never meant for this to happen.
กูไม่ได้อยากให้มันเป็นอย่างนี้ อ๋อ เอาคืนไปละ เอาไฟฉายคืนด้วย
Here, buddy. Take this.
เอานี่ เอานี่ไป
God.
ฉันลืม ลืมอะไร Josh ฉันขอโทษ โอ้ทำไมมุมกล้องเล่นซะขนาดนี้ ถ้าหากมีเหตุขัดข้องอันใดตอนนี้ก็คือ video ผมอาจจะตัดไปนะครับ เพราะฮาร์ดดิสก์ผมใกล้เต็มแล้ว แต่ก็ขอให้ไม่เป็นเช่นนั้นละกันนะ เรามาดูฉากจบด้วยกันเถิดนะครับ ขึ้นจากท่อ กูอยู่ใน Silent Hill ใช่ไหม ฮะ What is that? L
Elle,
L เธอโอเคใช่ ไหม
you okay?
Yeah, I think so.
ฉันก็ว่ากัน ทำไมมึงทำหน้าขยงกู มึงก็กอดกู ทำไมหน้ามึงแก่
What did you see in there?
เธอเห็นอะไรในนั้น
What I needed to.
สิ่งที่ฉันจำเป็นจะต้องเห็น โอ้ alex ปั๊มสติไม่ใช่ <laughs> โอเค คราวนี้เอลก็มาช่วยแบกเราออกไปจากที่นี่กันนะครับ You have unlocked the Big Rig Alex costume. And would you like to save your game? Yes. จบแล้ว Fucking shit. Oh my god, this is so awesome. ไม่มีเครดิตให้กูเหรอ กูทำอะไรพลาดไปปะวะ เอาชื่อเครดิตมาดิ Is it me? จบแล้ว โอเค อ่ะ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงสรุปเนื้อเรื่องแล้วกันนะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย ตามพิธีของมันก็คือการที่จะทำให้เชฟเฟิร์ดเกรนปลอดภัยจากคำสาปของ Silent Hill ผู้ก่อตั้งเมืองทั้ง 4 คนก็ได้ทำการทำสัญญากับพระเจ้า ซึ่งก็มีครอบครัวฟิช ครอบครัวบัตเลต ครอบครัวฮอลโลเวย์ แล้วก็ครอบครัวเชฟเฟิร์ด ประเด็นคือสัญญาของพระเจ้าเนี่ยภายในทุกๆ 15 ปีจะต้องมีการสังเวยเด็กคนหนึ่ง มันเรียกสังเวยนี่ ไม่ใช่บูชายัญ สังเวยเด็กคนหนึ่งให้กับพระเจ้า โดยที่แต่ละครอบครัวจะมีวิธีด้วยกันแตกต่างกันไป บัตเลตจะทำการ อะไรวะ ฝังดิน ฟิชจะทำการ ฮอลโลเวย์ทำการแขวนคอ ฟิชทำการ อ๋อใช่ เอามีดจ้วง แล้วก็ครอบครัวเชฟเพิร์ดจะต้องทำให้จมน้ำตาย ทีนี้ในโลงศพเนี่ยมันล็อกเอาไว้แล้วว่า alex จะต้องเป็นคนตาย แต่ปรากฏว่าคนที่จมน้ำตายเนี่ยกลับกลายเป็นจอช ทำให้สัญญาเนี่ยมันไม่ตรงตามที่เป็น ทำให้เชฟเพิร์ดเกรนโดนคำสาป คนที่โดนคำสาปก็เลย เอ้ย เมืองที่โดนคำสาปเนี่ยก็เลย ไม่ดิ ในเมื่อมันโดนคำสาปแล้วก็เลยหาวิธีการที่จะต่อสู้กับคำสาปตรงนี้ โดยที่ลักพาตัวคนจากเชฟเพิร์ดเกรนมาเข้าร่วมพวกอยู่ใน Silent Hill อยู่ในนามที่เรียกว่า The Order ซึ่ง The Order เนี่ยก็ได้ทำการดึงคนเข้ามาร่วมลัทธิตัวเอง โดยมีทั้งเคอร์ติส จัชฮอลโลเวย์ที่เราได้เห็นกันนะครับ แล้วก็คนที่ไม่เข้าลัทธิก็จะโดนฆ่าทันทีนะครับ เพราะเขาถือว่าไม่นับถือต่อพระเจ้าก็ถือว่าอยู่ข้างปีศาจไปเลย ทำให้ก็เป็นตามเช่นนั้น แล้ว alex เนี่ยก็เลยกลับมาจากการเกณฑ์อาหารแล้วค้นพบว่าเมืองนี้แปลกไปเกิดอะไรขึ้นกูไม่รู้ กูก็เลยมาตามหาจอช แล้วก็เลยเป็นอย่างที่เห็น alex ก็ได้พบกับจอช แล้วก็ได้จำความได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ว่าหลังจากที่จอชตาย alex ก็เป็นโรคจิต พ่อก็เลยส่งไปอยู่ค่ายทหารซะให้รักษาตัวอยู่ที่นู่นนั่นแหละ แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ทำการพยายามที่จะ ดูแลเมืองนี้ให้ได้ แต่ก็ไม่สำเร็จก็โดน คุณพ่อที่เราเห็นตอนที่โดนพีระมิดเฮดฆ่าก็คือคุณพ่อตัวจริง แล้วก็คุณแม่ก็คุณแม่ตัวจริงเช่นเดียวกัน นะครับ สุดท้าย alex ก็ค้นพบว่า JOSH ตายไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แล้วก็ คำสาปก็คงต่อไปมั้ง alex ก็ทำการหนีออกจาก Shepherd's Glen เอ้ย ออกจาก Silent Hill ไปกับเอล อย่างที่เห็น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาตลอดนะครับ และ ขอบคุณสำหรับซีรีส์ Silent Hill ภาค Homecoming ผมถือว่า gameplay แปลกๆหน่อย แต่เนื้อเรื่องพอได้พอถูไถไปได้นะครับ มันจะมีฉากอะไรต่อไหม เหมือนจะมี ไม่มีนะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่าน แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการเปิดโหวตใน ไม่ดิ ต้องบอกว่าผมคงรู้ตัวแล้วแหละว่าจบแล้ว แล้วก็จะทำการเปิดโหวตให้ แล้วเรามาดูกันว่าเกมอะไรจะได้ต่อนะครับ แต่ผมคิดว่าเกมถัดไปที่ผมจะเล่นเนี่ย ก็คงไม่พ้น Resident Evil 6 นั่นแหละนะ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาตลอด Like Favorite Share ถ้าชอบ แล้วก็ Subscribe ที่ติดตามต่อไปว่าจะเจออะไรกันต่อนะครับ และ ผมยินดีที่ได้ให้เล่น เอ้ย ผมยินดีที่ได้เล่นให้ทุกท่านได้ชม วันนี้ขอลาไปก่อนกับ Silent Hill Homecoming หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขและฝันดีนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย